สวัสดีครับท่านผู้ปกครองที่เคารพและนักเรียนที่รักทุกคนในนามของโรงเรียนผดุงราษฎร์ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ปีการศึกษา 2564 เป็นที่ทราบกันดีว่าในช่วง 2 ปีที่ผ่านมานี้ สถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ได้แพร่กระจายไปทั่วโลก ซึ่งส่งผลกระทบต่างๆอย่างมากมาย รวมถึงทางด้านการศึกษา ในปีการศึกษาที่ผ่านไปก็มีการเลื่อนการเปิดภาคเรียนที่ 1 เป็นวันที่ 1 กรกฎาคม 2563 สำหรับในปีนี้ก็เช่นเดียวกันครับ มีผลกระทบจนทำให้กระทรวงศึกษาธิการต้องเลื่อนการเปิดภาคเรียน เป็นวันที่ 1 มิถุนายน 2564 แต่อย่างไรก็ตามเราก็เชื่อว่าหากเราทุกคนมีความร่วมมือร่วมใจกันในการ สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าหมั่นล้างมือและก็เว้นระยะ เราสามารถควบคุม ไม่ให้มีการเพิ่มจำนวนของผู้ป่วยมากขึ้นไปกว่านี้ เราก็จะสามารถเปิดเรียนในวันที่ 1 มิถุนายน 2564 ได้ตามที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนด แต่อย่างไรก็ตามสำหรับโรงเรียนผดุงราษฎร์เราก็มีความพร้อมในการจัดการศึกษา เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมของนักเรียนตั้งแต่วันที่ 17 ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 โรงเรียนจะมีการจัดการเรียนออนไลน์ให้กับนักเรียน การเรียนออนไลน์นั้นก็จะเพื่อให้นักเรียนเป็นการเตรียมความพร้อมให้นักเรียนได้ทบทวนได้เตรียมความพร้อมในการเข้าสู่ชั้นเรียนใหม่ ดังนั้นจึงอยากจะเชิญชวนให้ นักเรียนทุกคนนะครับได้เข้าร่วม ในการเรียนออนไลน์ แต่หากไม่มีความพร้อมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเวลาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุปกรณ์ไม่ว่าเป็นเรื่องของอะไรก็แล้วแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับยังไม่ต้องตกใจเพราะว่าการเรียนออนไลน์นี้ก็ดังที่แจ้งแล้วว่าเป็นการเตรียมความพร้อมของนักเรียนเป็นการฝึกนักเรียนให้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ดังนั้นหากไม่สามารถจะเรียนได้ด้วยเหตุผลใดๆก็ตามไม่จำเป็นจะต้องไปจัดซื้อจัดหาอุปกรณ์ต่างๆหรือลงทุนต่างๆด้วยงบประมาณที่แพงๆแต่ว่า หากไม่มีความพร้อมเราเชื่อว่าวันที่ 1 มิถุนายนนักเรียนจะสามารถมาเรียนที่โรงเรียนได้ตามปกติอย่างไรก็ตามสำหรับนักเรียนชั้นอนุบาล 3 นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นักเรียนชั้นม.3 ชั้นเดิมปีการศึกษา 2563 นั้นหากยังไม่ได้มอบตัวยืนยันสิทธิ์ในการเรียนต่อที่โรงเรียนผดุงราษฎร์ขอนักเรียนได้มาดำเนินการหรือท่านผู้ปกครองที่ติดขัดปัญหาอื่นใดขอให้มาติดต่อกับโรงเรียนเพื่อจะดำเนินการเพื่อโรงเรียนจะได้จัดนักเรียนในการเข้าชั้นเรียนให้มีความพร้อมในปีการศึกษา 2564 ซึ่งเราเชื่อว่าทุกอย่างจะสามารถดำเนินการไปได้ ก็ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าอำนวยพระพรให้กับทุกๆท่านให้พ้นจากโรคร้ายหรือโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 19 นี้ และเราจะพบกันในวันที่ 1 มิถุนายน 2564 อย่างแน่นอน ขอขอบคุณครับ